สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี พรานต้นครับผม กับมื้อนี้ก็ ป้าพี่พี่น้องมันตอนนกเขา แถวสังค้อมครับผมออกมาผู้เดียวครับพี่น้อง <coughs> หัวยิงยิงมาเลย ก็เป็นหน้าที่ของเจ้า ทองพันช่างครับผมมื้อนี้ ไม้กับเรื่องโขกเลยนะครับ นี่ครับสภาพไม้ ให้หน้ากลางโขกครับผม แห้งๆแรงๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับผมมีแต่ปลาอ้อยต่อย นี่นกปลาขันอยู่ซื่อนี่ ตอนนี้ แต่จักสีสูบ่สู เพราะว่าใหญ่มาสองสามไม้แล้วครับพี่น้อง พอแต่นกต่อขันขึ้นมิดอิงติงครับผมไม่มีตัวเข้าไปไกลเลย เอ้ย เหนียวครับผม เอาลองดูต้นนี้ครับต้นดูนี่เป็นยังไง ทองพันช่างขันอยู่ ดนเติบครับพี่น้องตอนนี้นกปลาเขาเริ่มแล้วนะครับเด้อ แต่สิสูบ่สูเท่านั้นละ ยังบดเถียงอยู่ครับพี่น้องเขามาแบบงู นั่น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  ยังอยู่สูงอยู่นะครับเด้อ โอ้เถียงอยู่เถียงอยู่เถียงอยู่ เถียงอยู่เถียงอยู่ คู่แล้ว อึ๊บมาแล้วลงมาแล้วพี่น้องลงมาแล้ว ลงมาแล้วลงมาแล้ว โดดบ่โดดโดดบ่โดด นกปลาคู่อย่างเดียวนะครับเด้อ โดดบ่โดดโดดบ่โดด โอ้ยยังคู่อยู่พี่น้องยังคู่กันอยู่ ยังคู่สวนอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หล่นครับหล่น ทองมันสั่งออดแล้วครับผม คอยคิดปีกันแล้วกันนี่ อยู่ได้บ่พี่น้องนกปลาอยู่ได้บ่ โดดได้ปะ โดดโดด โดดโดดอุ้ย อุ้ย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  โดด โดด โอ้ยอวยหน้าอวยหลังอยู่พี่น้อง ไปจังได้ดีไปจังได้ดี โอ้ยส่งเสียหันหลังหันหน้าอยู่ อวยหน้าอวยหลังอยู่พี่น้อง สิสูงก็สิถอยอยู่ซั่น เป็นอยู่พอปานบางครั้งมันนี่ เอาเอา เอา เอามันสั่งกับปล่อยเขาลงไปเต็มที่แล้วครับผม นั่น อยู่ได้บ่ โอ้ยหันหลังให้แล้ว คือบ่เนาะ คือบ่สูเนาะบาดนี้ โอ้ย อืม แบบจะแพบเลยบัดนี้พี่น้อง ส่งสิบ่เอา เอากาเขาเข้าไปวนบัดนี้ อืม บินอ้อมห้วยบัดนี้ เอาบ่ดีพร้อมพี่น้อง มันห้วยเบิ่งเสย กา โอ้ย โอ้นกป่าบ่สู้แล้วเด้อครับเด้อนั่งเหงาตัวโซะเลยบัดนี้ เจ้าท้องกำลังดึงเอาอยู่ครับผมค่อยๆออดเอาอยู่พี่น้อง เถียงครับเถียงเถียงค่อยๆพี่น้อง เถียงมาควบหนึ่งสองควบแล้ว พกปลาขยับตำแหน่งแล้วนะครับ อืม อึ๊บเอาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว อยู่ซื้อเนี่ยขึ้นไปเรื่องหัวครับผมสูงสูง โอ้ยสู่ได้สำไหนเนาะ ทนลูกออดลูกอ่อนของเจ้าทองพันสั่งเลยบ่ โอ้ โอ้ยมาแล้วโอ้ยมาแล้วโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอา มันจะอยู่ตรงควันมาแม่นครับผม โอ้ย เต้นหน้าเต้นหลังอยู่บ่นี่ ปลายังบ่ยอมมอบตัวเด้อครับพี่น้อง ยังบ่ยอมใจอ่อนครับผม นั่นเต้นหน้าเต้นหลังอยู่ ตัวนี้ออดนะครับพี่น้องค่อยๆครับผม เสียงที่ผมได้ยินค่อยๆนะครับเสียงจะต้องมาชัง นกป่าส่งสิบสูครับผมได้ออดเอา ตอนนี้ผมเห็นนกป่าได้ครับพี่น้องจากตรงแดงได้นะ ว่ามันจะขี้กันเนี่ย ขยับ โอ้เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว สี่สิบห้าองศาทั้งด้าน อ่าซ้ายของมันเนี่ยขึ้นไปครับผม ง่อยตดปวดอยู่ ครับ บ่เถียงเลยโอ้ ลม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  ออกเลยนะครับออกแล้วพี่น้อง ออกแล้ว ออกมาอยู่ต้นข้างๆครับผมใกล้ๆกันนะประมาณสามสิบเมตรครับ นกป่าเข้าไปแล้วนะครับพี่น้องกลับขึ้นมาแล้ว ทนลูกอ่อนลูกอ่อนของเจ้าทองพันชั่งบ่ได้ครับผม บินเข้ามาแล้ว เอา ตอนนี้อยู่เรื่องเด็กขึ้นไปด้วยครับผม ถึงเทิงครับถึงเทิงหัว เขามาใหม่บางยานี่ เอาลงบ่ลงสวยบ่ คู่อยู่ครับคู่อยู่ หนุนหนุนหนุน ลงไหนบ่ นกป่าไต่ไปไต่มาเรื่องหัวขึ้นไปเด้อครับเด้อ โอ้ยเอา อยู่ทางด้านฝั่งซ้ายครับผม เจ้าทองพันชั่งก็ค่อยๆหย่อนไปหย่อนมาให้เรานะครับผม เต้นเข้ามาแล้วครับเต้นเข้ามาแล้วพี่น้องค่อยๆจับเข้ามาเรื่อยๆโอ้ย แต่ว่าอยู่เทิงอยู่เด้ออยู่สูงเติบอยู่ นกป่า นกป่าขยับมาอยู่ซื้อหัวแล้วนะครับพี่น้อง ซื้อหัวขึ้นไปเลย โอ้แต่ว่าก็ยังเทิงอยู่ดอกประมาณสามเมตรพุ่นละ เอา ต้องพันสั่งก็ออดไปเรื่อยครับผมคอยหยอดไปเรื่อย นกป่าโดนๆมีเถียงนะครับพี่น้อง มีเรียกขึ้นมาเท่านึงแล้วก็โดนอีดีก็เรียกมาอีก นี่ตัวที่สอง กากันมาวนอยู่ทั้งหัวนะครับผมพี่น้องบ่ไปใส่ดอก บินไปบินมาอ้อมอยู่ละ โอ้ย นั่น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 จับพร้อม โอ้ย นกก็เลยพากัน เป็นตื้นๆครับผม นกปลายืดคอซองละ เงี้ยแมวแต้วอยู่ ก็ ยอมแพ้ครับผมพี่น้อง เหนียวไหลนกป่าก็ยังบ่ได้สู่ปานใดครับผม เขามาห่วงๆอยู่ดอก เจ้าทองพันชั่งก็สุดแต่เสียแล้วครับผม ดึงแล้วดึงอีก ออดแล้วออดอีก สุดท้ายก็บินหนีครับผมงานสิลงคอนกับบ่ลงให้ เอาเอาไปเท่านี้ก่อนครับผมพี่น้องเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับเนาะเดี๋ยว หิวข้าวหิวน้ำตาลายแล้วครับตอนนี้เข้าบ้านก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ